สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แจงสาวบ้านป่านะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ย้อนเวลาไปในวันที่แจงได้ไปร่วมกิจกรรมเดินป่านะคะ แจงก็เอาบรรยากาศข้างทางที่มีการอัดฟางหรือว่าอัดหญ้ามาให้ดูอีกครั้งเนาะ ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจแจงสาวบ้านป่าอย่างมากเลยนะคะ ชนิดที่ว่ายังพูดถึงนะคะ เพราะว่าบรรยากาศในวันนั้นเนี่ย แถวนั้นเนี่ย คล้ายบรรยากาศของทางประเทศไทยบ้านเราเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ชวนให้คิดถึงเมืองไทยอย่างมากเลยนะคะ เอาละค่ะ เราก็กลับมาดูภาพบรรยากาศในป่ากันเนาะ ในโซนนี้เนี่ยแจงสาวบ้านป่าก็เดินได้ครึ่งทางแล้วนะคะ แล้วก็เป็นโซนที่เพิ่งจะเริ่มได้ยินเสียงนกร้องนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปเนาะว่าสภาพอากาศคือ เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะคะ
Yeah, that would be good. I'm pretty sure that this is
ค่ะ พอมาถึงโซนนี้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเจอดอกไม้เนาะ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ แล้วก็เป็นโซนที่มีต้นไม้ใหญ่เยอะมากนะคะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ โอ้ แจงเห็นแล้วแจงอยากจะเข้าไปกอดนะคะ คือวันนั้นเนี่ย เก็บทรงไม่อยู่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นดอกปังฝรั่งหรือว่า Candy Flower นะคะ เดี๋ยวแจงจะแปะชื่อไว้ให้นะ เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ แจงจำได้ว่าวันนั้นแจงก็เจอดอกกระเจียวฝรั่งนะคะ หรือว่าผักโขมฝรั่ง ชื่อภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็น False Cinnamon Seal นะคะ จำได้ไหมที่แจงเอามาลวกกินนะคะ ค่ะ แจงแล้วก็เพื่อนๆที่ร่วมกิจกรรมนะคะ ก็เจอน้องเหยี่ยวตัวใหญ่นะคะ เกาะอยู่ที่ต้นไม้เนาะ พอเจอคนเยอะเขาก็บินหนีนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น Lady Fern นะคะ หรือว่าผักกูดที่มีลักษณะเหมือนที่ไทยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นดอกไม้สีเหลืองนะคะ บานประปรายไปตามทางเดินนะคะ ก็ตรงนี้แจงก็ได้บอกกับนักศึกษานะคะของ Washington State มหาวิทยาลัยนะคะ เขาก็ไม่เคยกินนะคะ แล้วเขาก็สนใจเนาะแจงก็บอกว่าเนี่ย Lady Fern เนี่ยหรือว่าผักกูดชนิดนี้เนี่ยกินได้เหมือนกันนะ รสชาติดีเลยล่ะนะคะ เขาก็รีบทำการบันทึกไว้เลยนะคะ และเขาก็ได้บอกแจงว่าเขาเคยกินแต่ผักกูดดำหรือว่าผักกูดสามง่ามนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็ Bracken Fern นะคะ แล้วเขาก็ถามแจงอีกว่าระหว่างผักกูดสองอย่างเนี่ยเธอชอบอันไหนมากกว่ากัน แจงก็เลยตอบว่าส่วนตัวเนี่ยชอบเป็น Lady Fern หรือว่าผักกูดที่เหมือนบ้านเรานะคะ
You know who that might be?
Tree management post.
There you go. There.
Yeah, they've done everything for us. They've logged, they planted.
Okay. So when Tony was going, are they a nursery? I go, no, they kind of manage people's land kind of thing. All right.
Yeah, no, they're great though. Tom Fox is the owner, and his two grandsons are
Yeah, That's the dad. And I talked to his daughter, I believe, when I called him up.
Yeah, Alicia.
Yeah.
Alicia Fox is his daughter.
Because I was trying to find coast redwoods everywhere, and I could not find any.
And they had some. Yeah. Oh, did you get some from them?
I did.
Oh, good.
Yeah. But I got them late, and then the weather just kind of got hot and dry, and still some of them are still filled in. I don't know.
Do they sell
Yeah. No, I got
โอ้ขอบคุณนะคะ
maybe earlier in the season.
ค่ะ แจงก็ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ยินเสียงธรรมชาติเสียงนกร้องนะคะ แล้วก็มีเสียงฝรั่งคุยกันไปบ้างเนาะ ฝรั่งเขาก็คุยเรื่องเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้ป่านี่แหละค่ะ คุณสามีของแจงเขาก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าของป่านะคะ ก็ผู้หญิงที่ใส่เสื้อแดงนะคะ ที่กำลังคุยกับสามีของแจงอยู่ นั่นแหละค่ะ คือเจ้าของป่านะคะค่ะเพื่อนๆจ๋าโซนนี้เนี่ยเห็นไหมคะ หลังต้นไม้ใหญ่เนี่ยเขาเอากระดูกของน้องชายเขามาไว้นะคะ น้องชายเขาตายเมื่อประมาณ10กว่าปีนะคะ โซนนี้มีการทำพิธีนะคะเพื่อนๆจ๋าแจงไม่ได้ถ่ายให้ดูละเอียดนะคะ เขามีการเอาธงมาลอยนะคะ
Anyway, yeah, try that. But yeah,
แล้วก็ทำพิธีรำลึก
It just seemed like it.
ถึงน้องชายของเขานะคะ
It just seemed like it.
You know, and there's always something to do.
It didn't. Well, of course, it didn't flow as fast.
And then
Oh, sorry.
No, no, no,
<laughs> She's going. She's panning right.
Well, yeah, I had the pot on there, I had the salt measured, I had the pasta there, and I just was running out of time. So I believe it. I'm like, okay, Dad, you can do it.
But he did it.
I had a lot set up and then I got it. I think it was here though, right? Yeah. Moving to and we had to get back to it was love.
ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศขากลับแล้วเนาะค่ะ ก่อนที่แจงจะเผยแพร่คลิปนี้นะคะ แจงก็ตั้งใจว่าจะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ บอกดวงวิญญาณที่แจงได้ไปพบเจอในวันนั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้ไปพบเจอกันนะคะ แจงก็เวลาที่สวดมนต์หรือสวดบทสวดพระมหาจักรพรรดินะคะ แจงก็ได้แผ่ส่วนบุญกุศลให้ดวงวิญญาณที่เป็นน้องชายของเจ้าของป่าด้วยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่แจงเชื่อนะคะ แจงเชื่ออย่างนั้น แจงก็เลยทำตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้แจงสาวบ้านป่าก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ Thank you all for watching, my friend. I appreciate that. See you next time. Okay. ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย